ก็จะไปหอด
อากาศดี หลังฝนตก อากาศดีหม่องไหนหนู มีแต่กองขยะ ฉันถ่าย
รีวิวการทำงานรีวิวตอนนั้นเฮ็ดมันก็ไปหาเฮ็ดคลิปเอาเงิน
ฉันจะไปทำ ใช่ไง
หลังเลิกงาน
ชิ ลๆหลังเลิกงาน
ยุ่งเหตุยังฟันเราอยู่อัน
ขับรถเปิดประทุน
อุดมขยัน
<laughs>
สอง ให้รูปยังหนอ ให้รูปไอ
เรากำลังจะกลับบ้านกันนะคะ
ไปบ้านจะ
เป็นคนกรุงเทพ
เป็นคนกรุงเทพมาแต่กำเนิด แต่กระเจยกันหน่อยติแบบ
เป็นคนในเมืองค่ะ
บริทายอ่ะทักไปอ่ะ
ดูจากข้างทางก็รู้ค่ะ เป็นคนในเมือง อืม
เรื่องบน
<laughs> ร้านน้ำปั่น
มีแต่สังกะสี
ร้านน้ำปั่นเจ้าประจำ
มีแต่สังกะสีจ้า
<laughs> อันนี้คนขับรถของเรา <laughs>
คนถามแม่บ้าน
เรากำลังจะเลี้ยวเข้าหมู่บ้าน
ว่าให้โซ่ให้หยัง
หวนให้โซ่ให้อย่างนะคะ
แต่หัวว่ากูยังไม่ฝากเป็นภาษาเขมรเลย
ร้านค้าในชุมชนของเรานะคะ ร้านค้าเย็บเป้า
ขอฟ้า
แลนด์มาร์คของเรา ขอล็อกบ้านก่อน
มามาสิสิเศร้า เศร้าหรอปะ
มันหมุนยังไงอ่ะ เอ้า หมุนกล่องยังไงวะ ฉันหมุนกล่องไม่เป็น มันไม่มองไงหมุน
นี่เดี๋ยวยัง
ไม่แม่มันยังถ่ายอยู่